พี่ตามมายังอ่ะพี่ตามมายัง
อยู่ครับอยู่อยู่อยู่
เราจะคุยเลยเปล่าพี่
เออได้ครับได้ได้ได้
ตีซะนี่
รอแก๊งเรามาก่อนไหมพี่หรือว่า
เอาได้ได้เลยได้ได้
มันมี
นานไหม
เมื่อกี้ผมโทรหาพี่เอเดนเขาอยู่เกาะ ผมก็เลยถามเขาว่าอยู่กับใครบ้างเขาบอกอยู่เยอะอยู่นะ
เขาจะมาเหรอ
ใช่ใช่ผมโทรบอกเขาไปแล้ว
ได้ได้มาก็รอได้ทีเดียวเออเผื่อเขามีอะไร ได้ได้เขากำลังมา ตำรวจรบกวนเราสักครู่นะครับเดินทางหน่อย
ครับ
เฮ้ยตำรวจภาพลวงตายังอยู่เปล่า
อะ
ตำรวจภาพลวงตายังอยู่ปะ
ภาพลวงตาคือใครอะคุณวะ
โนริอ่ะ
โนริครับโนริโนริ
ไม่อยู่ครับ
โนริเหรอ
ไม่อยู่
ใช่ครับ
เหมือนอยู่ตอนบ่ายๆเนาะตอนนี้ไม่น่าอยู่แล้ว
น้องอยู่แค่ตอนเย็นครับ
อ๋อ
ช่วงหลัง peak time มาน้องไม่ได้เข้า
อ๋อแล้วยศยศใหญ่ไม่รู้เหรอ ว่าตำรวจภาพลวงตาคืออะไร
ไม่รู้
ไม่รู้เลยครับ
อ๋อไม่รายงานยศใหญ่ด้วยโอเค
ยังยังไม่ได้คุยเลยครับ
โอเคโอเคครับ
คืออะไรอ่ะไหนไม่เห็นรู้เรื่องเลย
คืออะไรเหรอ
เหมือนเหมือนพี่อ้วนเขามาแล้วเขาก็ ถามว่าตำรวจอยู่เยอะไหมครับอะไรเงี้ยแล้วก็น้องก็ตอบไปว่าไม่เยอะครับแล้วพี่อ้วนบอกว่าอ้าว แล้วที่ มีขึ้นหลายๆคนนี่คือยังไงน้องก็เลยตอบไปว่าภาพลวงตาหรือเปล่าครับ
โอ้ย ตายละ
คือมันเล่นอะมันเล่นได้แต่มันจังหวะนั้นผมไม่ได้มาเพื่อเล่นไงผมมาเพื่อคุยอะ ผมมาเพื่อคุยเรื่องของเมื่อวานอะ
อ๋อ
ใช่
ช่วงเย็นๆเห็นน้องมาบอก
ใช่
ว่าคุณอ้วนมาหาแต่ว่าไม่อยู่
ใช่ครับใช่ผมมาคุยเรื่องเมื่อวานครับ เล่นนะเล่นกับผมมันเล่นเล่นได้อยู่แล้วล่ะแต่มันผิดเวลาไปนิดนึง แล้ว ผมกับเขาก็ไม่ได้รู้จักกันอะ อีกอย่างเลย ผมแค่รู้สึกแปลกๆเฉย
สอง
ต้องขอโทษแทน
สองแปดเจ็ด
น้องคนนั้นด้วยนะครับ
ๆมากันยังอะทำไมนานจังอะ
ไอ้บัวไอ้บัว
บางคนมาอยู่บนเกาะครับพี่
กำลังถามนะหนูน้ำมาทำแบบ
ไอ้นุบอกว่าพวกเราดำดังกลับ
มันเพิ่มแหละ มันเพิ่มแบบว่าจากได้สองเป็นได้สี่อะไรแบบ แน่ดอก
เหรอพอปรับเหรอ
เป็นดีใช่
ก็เฟี้ยวว่ะดิ
พี่ตาผมว่าเราพูดก่อนก็ได้พี่มันน่าจะยาวพี่พูดก่อนเลยไม่งั้นมันเสียเวลาพี่ทั้งตำรวจก็ต้องไปไอ้นี่อีก
ก็นะครับถ้าของผมในในส่วนของเมื่อคืนผมใช้คำพูดไม่ดีไปนี่ผมอยากจะมาขอโทษจริงครับขอโทษทุกคนขอโทษน้องผู้หญิงคนเมื่อคืนด้วยไม่รู้อยู่ในนี้หรือเปล่าอันนี้ต้องฝาก
คน
เอ่อ
ขอโทษน้องเขานะครับขอโทษจริงครับ
น้องเอลี่เหรอครับ
ไม่แน่ใจอะครับคนไหนไม่รู้อะ
ใช่พี่อลีพี่อลี
ครับผม เหมือนน้องน่าจะไม่อยู่ตอน
คือ คืออย่างนี้ครับที่มาคุยเนี่ย คือเหมือนก็มาปรับให้มันเข้าใจครับเพราะว่า มันก็มีตำรวจบางคนที่เข้าใจว่าผมผิด นะครับ
ช่างมันก็ได้มั้ง
มันต้องพูดแหละพี่เขาจะมามองเราแบบนั้นมันไม่ถูกอ่ะผมมองว่าอย่างนั้นนะ คือ อย่างแรกเลยผมขอโทษเรื่องคำพูดก่อนเลยถ้าผมพูดอะไรที่มันแรง นะครับ แต่เรื่อง topic เรื่องของเมื่อวานอ่ะเป็นความจริงครับ ผมยังยืนยันคำเดิมนะ แต่เมื่อวานมันจะไม่เดือดถ้ามาคุยด้วยเหตุผลแล้วไม่ได้แบบมีอารมณ์เข้ามาร่วม แต่ topic เรื่องคือความจริงครับ ตำรวจบางคนปฏิบัติหน้าที่ ไม่ดีจริง แล้วก็ไม่ได้มีการลงโทษหรืออะไรเพราะว่ายศใหญ่ไม่เห็นกับตาหรือไม่มีใครเห็นกับตาหรือไม่ได้ออกผ่านกล้องหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่กลับกันพอโอเวอร์ได้ทำการร้องหรือโวยวาย ตำรวจมองว่าตำรวจบางท่านมองว่าโอเวอร์ power power เยอะไป มีการพูดว่าโอเวอร์จะปรับรถหรือผมจะปรับรถตำรวจเมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งผมไม่รู้ว่าไอ้นี้ไปเอามาจากไหนนะครับ ไม่รู้ไปเอามาจากไหน ถ้าผมทำได้ขนาดนั้นจริงอ่ะผมคงไม่มาเป็นผู้เล่นครับ นะครับ เผื่อคุณไม่เข้าใจตอนรถคุณไม่ดีผมก็มา test ให้นะครับยศใหญ่ก็อยู่ไม่ต้องเอ่ยชื่อเนาะว่าใครก็อยู่กับผมตอนนั้น นะครับพอรถกากคุณไม่เข้าเมืองก็คุยก็พยายามคุยให้พยายามประสานให้ ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะรถตำรวจกากนู่นนี่นั่น ปรับให้หน่อย รถตำรวจโหดไปคุณก็ต้องเข้าใจครับ แพทมันเป็นแพทอนาคตอ่ะ มันมัน
ไม่เรียกช่างเออ
โอ้ยสัตว์ช่างช็อตฟิวกูจัด
ใครเรียกช่างครับ โอเค
นั่นแหละครับก็ ผมไม่รู้นะว่าไปเอามาจากไหนนะครับที่ว่า โอเวอร์สามารถสั่งปรับรถตำรวจได้หรืออะไรได้ครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าไปเอามาจากไหนนะ ส่วนคุณจะมองว่าพวกผม power อันนั้นก็แล้วแต่มุมมองพวกคุณครับ แล้วแต่มุมมองพวกคุณเลย นะครับ
อุ้ย
อืม อันนี้ซึ่งผมพูดตรงๆว่าผมไม่โอเคนะ ผมไม่โอเคมากๆเลย กับการที่บอกว่าผมสามารถไปปรับรถตำรวจเมื่อไหร่ก็ได้กับ power เยอะเกิน ผมไม่รู้ว่าอะไรทำให้คุณมองว่าพวกผม power เยอะเกินในเมื่อ กระบองของพวกคุณอะหรืออาการเล่นอะไรอะ ผมก็ บอก จะพูดยังไงดีล่ะ เอาเป็นว่ามีคนมาปรึกษาผมอะว่ากระบองตำรวจควร damage เท่าไหร่อะ เขาบอกผมว่ายี่สิบยี่ห้าผมบอกสามสิบอะ คุณก็ไปคิดเอาแล้วกัน นี่เหรอผม overpower ผมไม่ได้บอกว่าตัวผมเลิศดีวิเศษวิโสกว่าใครนะ แต่ผมเป็นผู้เล่น ฝั่งแก๊งผมก็เหมือนเป็นตัวแทนฝั่งแก๊งอะเอาง่ายๆเขามาปรึกษาผมเพราะเหมือนเป็นผมผมเป็นตัวแทนฝั่งแก๊งอะ ผมเสนอหรือแนะนำไปหรืออะไรเขาจะทำไม่ทำมันขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับหลังบ้านครับไม่ใช่ขึ้นอยู่กับผม เรื่องนี้แดกก็รู้ดีครับ การปรับรถตำรวจแดกก็เป็นคนปรับไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมถึงมีการพูดกันว่าผมสามารถสั่งปรับรถเราได้ ทั้งๆที่ความจริงมันไม่ใช่อ่ะ อย่างนี้เหรอครับคุณจะบอกว่าตำรวจถูกตลอดทั้งๆที่ผมก็รู้อยู่แก่ใจว่าคุณก็ไม่ได้ชอบพวกผมอะ น้องๆผมบัฟตำรวจผมด่าน้องๆว่าน้องๆว่าอย่าบัฟเตือนข้างหลังก็ด้วย พูดข้างหน้าก็ด้วย ทำไมถึงไม่มีใครมองครับ ทำไมมองแค่ว่าพวกผมด่าตำรวจ ทำไมไม่ลองมองว่าตัวเองทำอะไรหรือเปล่าวะ หรืออย่างตำรวจบางคนได้พูดอะไรมั่งหรือเปล่าทำไมไม่ลองมองตรงนี้ดูครับ ผมอะเข้าใจนะว่าตำรวจเป็นงานเสียสละ ผมเข้าใจครับ ก็พยายามอะไรที่มันทำให้ตำรวจงอมก็พยายามบอก พยายามประสานช่วยว่าเอ้ยเดี๋ยวตำรวจจะงอมนะถ้ารถเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นอย่างนี้ ก็พยายามช่วยครับไม่ใช่ว่าไม่พยายาม กับหมอก็ช่วย เรื่องกฎอย่างเงี้ย มันเป็นช่องโหว่ผมก็เสนอ ปรับแบบนี้คือดีที่สุดซึ่งมันก็ดีที่สุดมันก็ไม่มีใครทำแล้วไงครับ อย่างนี้เหรอครับ over คือ overpower ในเมือง มันมันมันถูกแล้วเหรอครับ ผมไม่รู้นะว่าใครเป็นคนพูดหรือใครเป็นคนคิดอะแต่ผมได้ยินมาแบบเนี้ย แล้วผมว่าเจ้าตัวก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วครับ แต่อย่างที่บอกครับอันนี้มาขอโทษเรื่องคำพูดรุนแรงนะครับเรื่องอารมณ์เมื่อวาน นะครับเพราะบางทีมันก็สุดจะทนจริงๆครับกับตำรวจบางท่านนะครับ เช่นขับรถชนยิงยาง ดักข้างหน้าไม่ว่าพอรถจะแทรก เลื่อนเพื่อมาชนแล้วก็ยิง ผมถึงบอกครับว่าตำรวจบางทีลองมาเป็นประชาชนดูบ้างไหม การที่ผมพูดแบบนี้มันแปลว่าผมเป็นเด็กเส้นเหรอครับ ที่ผมพูดเพราะผมอยากให้คุณลองเข้าใจความรู้สึกของประชาชนบ้าง อย่างผมมาหน้าสนวันนี้ตอนเย็นผมเจอคำพูดน่ะภาพลวงตาน่ะ ผมพูดตรงๆนะจริงๆผมจะไม่คุยแล้วนะ ผมเจอแบบอย่างนั้นอ่ะเพราะผมรู้แหละว่าตำรวจบางคนก็ไม่ได้ชอบพวกผมหรอกไม่ได้ชอบตัวผมหรือคนอื่นหรอก ไม่ได้อยากมาพูดให้งอมหรืออะไรหรอกครับเมืองมันก็ต้องเดินด้วยตำรวจครับ เมืองก็ต้องเดินด้วยแก๊งด้วยเหมือนกัน
ไม่เป็นไรก็ในมุมพวกผมเอาเป็นว่าพวกผมขอโทษจริงๆกับทุกสิ่งที่ ไม่ถูกต้องหรือว่าทำไม่ดีออกไป ด้วยการใช้อารมณ์โดยไม่ใช้เหตุผลหรือใช้เหตุผลได้น้อยมาก ส่วนใหญ่อันนี้ในมุมของพวกผมนะพวกผมพวกผมปฏิบัติไม่ดีจริงๆอันนี้ต้องขอโทษครับ ส่วนในมุมของที่ตำรวจจะปรับอะไรยังไง จะ มีอะไรตรงไหนเพิ่มเติมหรือว่าคุยกันยังไงอะไรยังไงตรงนี้พวกผมโอเคพวกผมคุยกันแล้วพวกผมรับได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนั้นก็ได้ครับไม่มีปัญหาอะไรจริงๆที่เหลือผมมองว่า พวกคุณไปตรวจสอบหรือไปรับ feedback หรือไปเช็คกับประชาชนหรือว่ากับแก๊งอื่นๆเอาแล้วค่อยมาแก้ไขกันก็ได้ครับแต่ว่า สำหรับโอเวอร์ตอนนี้บอกได้เลยว่าได้ทั้งหมดที่ คุณตำรวจเลือกมาเลยแต่อย่างน้อยก็คือประกาศหรือแจ้งเตือนให้เราได้รู้หรือรับทราบหน่อย แค่นั้นเลยครับที่เหลือพวกผมไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับตรงนี้มาเพื่อขอโทษจริงๆครับขอโทษครับ
ครับผม
ไป
โอเคครับครับ
เดี๋ยวตำรวจขอชี้แจงนิดนึงครับ
ครับ ครับ
คือผมอยากจะบอกว่าไอ้เรื่องของวิธีการเล่นหรืออะไรเงี้ยครับ ทางตำรวจเองอ่ะ อย่างตัวเมสันเป็นผบหรือว่าผมเป็นรองผบอะไรเงี้ยทางพวกผมมาไม่ได้คิดกันเองแล้วก็ประกาศใช้ทันทีซึ่งก็ต้องมีการคุยกับนายกอีกทีหนึ่งว่าเออกฎเนี้ยเราสามารถที่จะทำแบบนี้ได้ไหมทำแบบนี้ได้ไหมซึ่งนายกเขาก็จะไปคุยกันอีกทีหนึ่งอะครับแล้วทีเนี้ยนายกเขาก็จะมาประกาศให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเออตำรวจทำแบบนี้แบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวนายกเขาจะไปบอกกับประชาชนให้อีกทีหนึ่งซึ่งมันเป็นแบบนี้ครับเราก็เลยไม่ได้ประกาศให้เพราะว่านายกเขาจะไปจัดการในส่วนตรงนั้นให้อยู่แล้ว อ่าในส่วนของที่ คุณตาต้าอาจจะไม่ได้รับรู้ตรงนั้นอาจจะไม่ได้ยินหรือ ไม่ไม่ทราบว่านายกประกาศไปแล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าในส่วนของเนี้ยที่นายกมาประกาศให้เจ้าหน้าที่ทำว่าเจ้าหน้าที่ทำแบบนี้ได้นะแบบนี้ได้นะแบบนี้ได้นะแล้วเดี๋ยวทางนายกอะครับเขาก็จะไปแจ้งอีกทีหนึ่ง ในส่วนเนี้ยครับก็เลยเราก็เลยไม่ได้ประกาศให้กับประชาชนได้รู้นะครับ
ครับผมครับ
แล้วก็ในส่วนของเรื่องการกระทำของตำรวจที่ เล่นไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ผมรบกวนจริงๆถ้าเกิดว่ามี overlay หรืออะไรอย่างเงี้ยครับในการ report อะผมอยากที่จะได้ตรงนั้นมากๆเพราะว่าตัวผมเองกับเมสันก็ไม่สามารถที่จะดูได้ทั้งหมดจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยู่หน้างานทุกเคส
คือคือคืออย่างนี้ไอ้เรื่องเนี้ย
จริง
ที่ไม่อยากเอามาพูดหรือไม่อยากอะไรครับ ไม่อยากให้ใครมันต้อง โดนอะไรอะนึกภาพออกไหม คือไม่ได้แบบไม่ได้อยากเอามาถือสา
ๆคุณอ้วนแต่เจว่ามันควรมันควรนะถ้าเพราะว่าเขาทำผิดก็ควรจะลงโทษจริง
แต่มันมากเข้ามากเข้าไงครับ คืออย่างนี้ครับคุณตำรวจเวลายศใหญ่ไม่อยู่เนี่ย ยศใหญ่อาจจะนานๆเข้ามาทีอยู่แล้วผมพอเดาได้อยู่ <coughs> อันนี้ในมุมของผมนะ ถ้าเกิดมีการแจ้งยศเล็กขึ้นมาสักคนหนึ่งตำรวจที่เหลือก็จะพากันงอมเพราะเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันในสน คนหนึ่งโดนแจ้ง โดนร้องเรียนโดนออกตำรวจหรือโดนใบหรืออะไรก็แล้วแต่ด้วยสาเหตุอะไรก็ว่าไป มันก็จะเกิดการงอมกันต่อเป็นทอดๆผมก็เป็นถ้าเกิดสมมติอยู่ๆคนในโอเวอร์คนหนึ่งโดนแจ้งใบหรือโดนอะไรขึ้นมาที่มันต้องออกหรือมันต้องไม่ได้เล่น มันก็งอมกันเป็นทอดๆมันแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะเราเป็นเพื่อนกัน แต่แค่ว่าพยายามคุยเพื่อปรับมากกว่าไม่ใช่ไม่ใช่คุยเพื่อแจ้งอะ ไม่ว่าจะเป็นแจ้งกับนายกหรือแจ้งกับตัวผบ.ร้องเรียนหรืออะไรเงี้ย มันมันไม่ควรจะต้องเป็นแบบนั้นอะผมมองว่าอย่างนั้นอะ
ๆอ่าผมเข้าใจ
ถ้ามันมันควรจะแค่บอกแล้วก็เออแล้วก็ปรับแค่นั้นเองก็พอครับมันไม่ได้เรื่องยากเลยครับ
คือในส่วนของการทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยครับพวกเรามีการคุยกันแบบบ่อยมากจริงๆบ่อยบ่อยมากๆแต่อย่างที่บอกครับบางทีอาจจะแบบดูแลไม่ทั่วถึงทั้งหมดเลยผมอยากให้แจ้งจริงๆนะมันไม่ใช่เป็นการว่าเขาทำผิดแล้วเราต้องปล่อยหรือว่าไปคุยกันเราไม่รู้จริงๆว่าใครเป็นคนกระทำสิ่งนั้นและถ้าเรารู้ตัวเราสามารถที่จะ ทราบได้ว่าใครและทำไปเพราะอะไรและอยากจะรู้เหตุผลว่าสิ่งที่เขาทำไปเพื่ออะไรด้วย แต่ทีเนี้ยครับมันมันไม่ได้เกิดขึ้นมันไม่มีการมาแจ้งหรืออะไรจริงๆเราไม่รู้จริงๆที่จะ
เอา
ต้องแก้ไขกับบุคคลนั้นยังไงแต่พวกเราเนี่ยมีการคุยกันจริงๆนะครับ
เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันครับ เอาเป็นง่ายๆเลยว่าเอาแค่วันที่เลเบลอะ ที่ผมคุยกับเมสันอะ เรื่องช่องโหว่วิ่งเข้าออก safe zone อะ
อืม
จนทุกวันนี้ผมก็ยังไม่เห็นไม่เห็นมีอะไร
อ่าครับ
feedback กลับมาเลย ถูกไหม บางทีแจ้งไปมันไม่ได้อะไรกลับมาครับ เราไม่ได้รับรู้อะไรเลย แจ้งไปก็ไม่รู้ว่ายังไง
เออวันนั้น ตอนนั้นนายกเขาบอกว่าจะไปคุยกับ
อืมใช่ครับ
ทาง ประชาชน
ใช่ครับใช่
เองนะครับ
ใช่
แล้วก็ เอ่อเหมือนวันนั้นนะครับมันยังไม่ได้มีกฎในการที่ออกมาอย่างตายตัวนะครับ ก็เลยยังไม่รู้ว่าวิธีการเล่นน่ะต้องเป็นแบบไหนซะทั้งหมด ทีนี้ครับนายกพอจบเคสไปแล้วเนี่ยนายกก็มาคุยทันทีเลยแล้วนายกก็มาเอ่อตั้งกฎขึ้นมาให้ว่าควรทำแบบนี้เลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะไปคุยกับแก๊งให้อีกทีนึง เนี่ยครับ ตอนนี้ก็มีประกาศแล้วนะครับในส่วนของวิธีการเล่นในเขต safe zone ใน Rebel อะไรอย่างเงี้ยครับหลังจากวันนั้นที่มีเรื่องการเกิดขึ้นเนี่ย ก็คุยกันทันทีเลยหลังจากเหตุการณ์คือคุยคุยทันทีเลยนะครับ
สรุปก็คือตอนนั้นก็คือไม่ได้อะไรถูกไหมครับ ตอนที่คนที่ใช้ช่องโหว่นั้นก็คือก็คือโมฆะไปอย่างนี้เหรอ
หมายถึง
ใช่ไหม
คือนายกแจ้งมาว่านะตอนนั้นนะครับมันยังไม่ได้มีกฎในการเขียนอะไรเลยอะครับ
อืม
เราก็เลย ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงให้มันถูกต้องนะตรงนั้น ในส่วนของนายกมาคุยกับทางเจ้าหน้าที่ เขาไม่ได้มองว่าแก๊งผิดแล้วก็ไม่ได้มองว่าตำรวจผิด แค่มันยังไม่มีกฎในการแบบออกมาชัดเจนวิธีการเล่นที่มันถูกต้องออกมา เลยทำให้ตรงนั้นนะครับมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นต่อแต่ว่าหลังจากเหตุการณ์เนี่ยก็เป็น ข้อสรุปในการทำกฎขึ้นมาเหมือนกันนะครับ
ผมเรียกว่าเป็น case study
ใช่ คือทางผมพูดตรงๆเลยคือทางเจ้าหน้าที่หมอตำรวจ ก็ไม่ทราบจริงๆว่าจะต้องทำยังไง แล้วก็ณตรงนั้นนะครับคือตัวของผู้เล่นที่ที่อย่างเราเราเล่นนะครับคือมันไม่ได้มีกฎออกมาด้วยก็เลยไม่ไม่รู้ว่าจะต้องแก้ปัญหาตรงนั้นยังไงต้องเล่นแบบไหนถึงจะถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ณตอนเนี้ยครับมันมีมันมีกฎออกมาแล้วที่มันชัดเจนนะครับก็คิดว่าข้อผิดพลาดน่าจะน้อยลง มากขึ้นนะครับ
อ่ะครับมีอะไรชี้แจงอีกไหมครับ
ก็เท่านี้ครับก็จะไปคุยกันให้มากขึ้นแล้วก็ เอ่อเวลาที่มีประกาศหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็จะแจ้งประชาชนให้รับทราบได้มากขึ้นนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขอนิดนึงก็คือ อ่าในส่วนที่บางทีจะจะเห็นว่าเราเข้ามาบ่อย เราโวยวายบ่อย เรามีปัญหาบ่อยผมจริงๆผมอยากชี้แจงตรงนี้มานานนะแบบไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของรถตำรวจ รูปแบบของการเล่น รูปแบบของการไล่ล่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันชอบมีปัญหา ผมมองว่าปัญหาพวกนี้มันเกิดขึ้นกับโอเวอร์หรือโอเวอร์ได้รับผลกระทบน้อยมาก พวกคุณจะเห็นว่าจุดที่พวกผมจกปูน ก็ไม่ได้จุดที่ผิดกฎหมาย คือเป็นไร้กฎหมายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพวกผมไม่มีผลกระทบอยู่แล้ว ถ้ารถตำรวจมันจะเร็ว มันจะ มันจะเท่าเครื่องบินก็มันก็ไม่มีผลกระทบกับพวกผมหรือน้อยมาก ส่วนใหญ่เป็นที่พวกผมอยากจะเล่นเองมากกว่าที่ออกไปจกบริเวณด้านนอก หรือแม้กระทั่งเล้าหมูพวกผมก็ไม่ได้จกเอง เพราะฉะนั้นผมอยากให้ตำรวจมองว่าผลกระทบไม่ได้เกิดกับพวกผมโดยตรง แต่แล้วทำไมพวกผมถึงต้องมามาพูดมาอะไรบ่อยๆ จนทำให้ตำรวจบางท่านรู้สึกว่าโอเวอร์ชุดนี้ power เยอะเกินไป คำนี้ผมว่ามัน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 ก็นิดนึงนะ เขาผมแค่มองว่าเรา คุยกันได้ไหมเรารู้จักกันบ้าง เรา เพื่อนกันมาก่อนพี่น้องกันมาก่อนหรือเห็นหน้ากันมาก่อนเราพอพูดคุยกันได้บ้าง ผมก็เลยอาศัยที่จะใช้ตรงนี้มาพูดคุยไม่ใช่มองว่ามันเป็น power ของพวกผมไม่ใช่มองว่าพวกผมมี power ไม่ใช่มองว่ามาทำตีซีทีมงานตีซีตำรวจแล้วมาพูดแบบนี้ไม่ใช่เว้ย ผมอยากให้มองประเด็นนี้ใหม่ ไม่ใช่โอเวอร์ชุดนี้ power เยอะเกินไปเพราะว่าโอเวอร์ชุดนี้ฝากชีวิตไว้ที่เมืองนี้เว้ย ฝากชีวิตไว้กับมือตำรวจชุดนี้ฝากชีวิตกับคนที่เมืองนี้ฝากชีวิตไว้กับเมืองนี้พวกผมเอาชีวิตมาอยู่ที่นี่เว้ย พวกผมเลยอยากให้มันออกมาดีกับทุกๆคน ยังยืนยันคำเดิมนะสิ่งที่พวกคุณกระทำจะถูกจะผิดอะไรแล้วแต่ ผลกระทบกับพวกผมน้อยหรือพวกผมมีทางที่จะรับมือหรือรูปแบบการเล่นทุกรูปแบบ แทบไม่สะเทือนครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าไม่มีเหตุผลแล้วที่พวกผมจะต้องมา โวยวายหรือมาทะเลาะกับพวกคุณจนทำให้พวกคุณมองว่าโอเวอร์ชุดนี้แม่ง power เยอะเกินไป เพราะฉะนั้นครั้งนี้ผมมาขอโทษจริงๆแล้วก็รับประกันได้เลยว่าเรื่องพวกนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก ที่เหลืออย่างที่บอกให้พวกคุณไปรับ feedback กับประชาชนหรือแก๊งอื่นๆบ้างละกันสำหรับพวกผมอยู่ได้ในมุมของผมจริงๆ ถ้าสิ่งที่พวกผมทำมันทำให้พวกคุณมองผมแบบนั้น ผมก็ขอโทษจริงๆแต่เรื่องเรื่องไหนที่พวกผมผิดผมขอโทษ เรื่องไหนที่พวกคุณมองผมผิดผมก็ยินดีจะขอโทษ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกคุณทุกคนครับขอบคุณมากครับชีวิตพวกผมฝากไว้กับที่นี่จริงๆครับขอบคุณครับขอโทษทุกคนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอโทษเช่นกันนะคะในในส่วนของเจ้าหน้าที่ทำงานผิดพลาดไป
นะครับ